อืม
แฟร์ๆนะด้วยความเคารพ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชม กก็ต้องแฟร์ๆกับจุลีพรแฟร์ๆกับแลมโบ้ดรเสกสกลนั่นนะครับ
คุณลัมโบ้ด้วย อืม
ต้องฟังความรอบด้าน
ค่ะ แล้วจะคิดยังไงก็สุดแต่ใจแต่ละคนละกัน
ต้องฟังความ รอบด้านนั่นนะครับอย่าเพิ่งรีบสรุป
ค่ะ ค่ะ
ทุกข่าวที่ปะทะเข้ามายัดเข้าปาก ค่อยๆเคี้ยวอย่ารีบกลืนประเดี๋ยวท้องอืด
อืม
เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนลงคอ
อืม
ไปเจอเศษกระดูกก็เอาลิ้นดุนๆๆเคลียร์มันเขี่ยมันออกจากปาก
โอ้ยแต่คนช่วยสรุปในนี้เยอะเลยนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออเขาบอกฟังยังไงก็ไม่ได้คุยเล่นนะไม่ได้ล้อเล่นนะมีคนช่วยสรุปกันเยอะมาก
ไปฟังแลมโบ้แกชี้แจงสักนิดหนึ่ง
ใช่ มันมีคำอธิบาย
เมื่อวานเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อวาน ดรแลมโบ้แกก็บอกว่าแกก็บอกว่า ทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดจากขบวนการจ้องทำลาย
อ่าดิสเครดิต
มีการแอบอัดแล้วก็เอาไปปล่อย
เอาไปปล่อย อืม
ได้แจ้งความไว้ละ
อืม
ได้แจ้งความไว้ละ
ไม่พอ
ไปแจ้งความที่สน.
ดุสิต
ดุสิตเมื่อวันที่สอง
อันนั้นแจ้งรอบแรกค่ะ
รอบแรก
เอาแจ้งรอบแรกค่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้วันที่สี่ใช่ไหม
วันนี้วันที่ สี่ เมษายนค่ะ จะไปแจ้งอีกรอบค่ะ
ดรแลมโบ้จะไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สน.ดุสิตพร้อมกับเปิดแถลงข่าว
แต่ไม่ได้ไปคนเดียวอืม
แถลงข่าวพร้อม
พร้อมกับคุณจุรีพรนี่ด้วยจะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันเลยนะคะ ชัดๆ เคลียร์กันชัดๆเลยว่าไอ้คลิปเสียงที่ได้ยินเนี่ย สนทนาคุยกันอะไรอย่างไรเนี่ย
โอเค โอเค
ทำไมถึงคุยกัน
โอเค เมื่อวานความตอนหนึ่งดรแลมโบ้อธิบายกับผู้สื่อข่าวว่า
ผมคบกับจุรีพรมา ยี่สิบ ปี หยอกล้อกันเล่นเสมอ เชื่อว่ามีคนมาแอบอัดคลิป ยืนยันว่าไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าต้องบันทึกไว้กล่าววันไหนบอกวันไหน
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพทุกข่าวที่ปะทะเข้ามายัดเข้าปากค่อยๆเคี้ยวอย่ารีบกลืนลงคอ แฟร์ๆกับทุกฝ่ายฟังความรอบข้างค่อยๆคิดค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวข่าว
เขาบอก เขาบอกว่าหยอกล้อกันเล่นเล่นเป็นประจำอยู่แล้วอืม
โอเค โอเคแต่คราวนี้ไปกันทางฝั่งของจุลีพรบ้าง
ค่ะ
จุลีพรเมื่อวานก็ ให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวเช่นกันไปฟังสักนิดสิครับ
ใช่ค่ะ เอาไปฟังสักนิดหนึ่งว่าจะอธิบายคลิปนี้อย่างไรหรือชี้แจงอย่างไรนะคะ เชิญค่ะ เสียงออกไหมหรือว่าเสียงออกอากาศออกเราไม่ได้ยินอืม
สักครู่สักครู่สักครู่ สักครู่เราจะเช็คเทคนิคกันสักนิดหนึ่งกันนะครับ ถ้าพร้อมถ้าพร้อมถ้าพร้อมเอาเลยนะครับ
อ่ะลองเปิดอีกทีนะคะ อยากฟังเสียงค่ะอืม
เชิญฮะ สักครู่นะฮะสักครู่
อ๋อไฟล์มีปัญหา เสียงเลยไม่ออก
เอาละสิเอาละสิ
ไฟล์มีปัญหาเสียงเลยไม่ออก
ฝ่ายมีปัญหา
ค่ะ
ฝ่ายมีปัญหา
อืม
เอากันอย่างนี้ครับถ้าเช่นนั้นก็ว่ากันด้วยข่าวกระดาษกันไปก็แล้วกัน
ใช่ค่ะคุณจุรีพรอธิบายชี้แจงอย่างไรคะคุณดนัยค่ะเชิญค่ะ
ว่า คุณจุลีพรแกบอกว่าขอยืนยันว่าการพูดคุยในคลิป
อืม
เป็นการหยอกล้อกันเรื่องการยืมเงิน
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องปกติระหว่างดิฉัน กับ
แลมโบ้
ดร.เสกสกลที่จะแซวกันและระหว่างพูดคุยมีการเปิดโฟน
อืม ค่ะ
จึงทำให้มีคนแอบอัดคลิปไปเผยแพร่
อืม
และทราบแล้วว่าเป็นใคร คุณจุลิพรยังพูดต่อนะครับขอยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เกี่ยวกับเรื่องโควต้าหวย
อืม
เพียงแค่หยอกล้อเพราะเห็นว่าดร.เสกสกลเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องหวยแพง จึงต้องขอโทษที่ทำให้ดร.เสกสกลเดือดร้อน ยืนยันไม่มีเจตนาทำร้ายไม่ได้ตั้งใจ อาจเป็นคนที่ไม่หวังดีแอบอัดคลิปไปแต่เสียงในคลิปไม่ได้เสียหายเพราะเป็นความลับเอ๊ะ
เขาบอกเขาเปิด speak phone อย่างนี้คุณจิริพรเขามีอธิบายนะอืม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเสียงในคลิปไม่ได้เสียหาย
อืม
เอ่อเสียงในคลิปไม่ได้เสียหายอะไรเพราะถ้าเป็นความลับคงไม่มีใครเปิดโฟนให้ได้ยินกัน
คืออย่างนี้คุณจิริพรเขาอธิบายว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเขาไปทานอาหารอยู่ย่านสีลมแล้วเขาไปกับคนติดตามแล้ววันนั้นเนี่ยเผอิญคุณเสกสกลโทรมาเขาก็เลยเปิด speak phone พูดคุยกันเพราะคิดว่าไม่เป็นความลับปกติคุยกันอยู่แล้วแล้วก็คาดว่าคุณจิริพรเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดคนติดตามตัวเองที่ไปด้วยวันนั้นนั่งอยู่ใกล้ที่สุดแอบอัดคลิปนี้แล้วเอาไปปล่อยตัวเองเนี่ยหลังจากนั้นแยกย้ายกันไปแล้วพยายามจะติดต่อนะคะคนติดตามเธอคนนี้ว่าแอบอัดไปปล่อยหรือเปล่ายังติดต่อหรือคุยไม่ได้
ก็ก็ก็ฟังทนายตั้ม
อืมนี่คือคำอธิบายคุณจุริพร
ฟังทนายตั้ม
อืม
คุณทนายตั้มเขาสังเคราะห์ทั้งประเด็นเทคนิค
ค่ะ
และประเด็นสาระ
เนื้อหาที่คุยกันเขาจับเป็นประเด็นให้เลย
ที่อยู่ภายในคลิป เทคนิค การอัดการแอบอัดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาฟังที่คุณจุลีพรพยายามจะชี้แจง
อืม ใช่ว่าเปิด speak phone แต่จริงๆถ้าเปิด speak phone นะจะมีเสียง รอบข้างอีกหรือเปล่าไม่รู้นะเราไม่แน่ใจนะเราสงสัยอืม
อันนี้เราไม่ทราบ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  อันนี้เราไม่ทราบจริงๆก็แฟร์ๆกับทั้งเสกสกลทั้งจุลีพร
ค่ะ ค่ะ
แกชี้แจงมาอย่างไรแล้วก็ไปกันทั้งอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งคลิปภูมิใจเสนอ
ค่ะ
เป็นคลิปจุลีพรเอาพวงมาลัยใส่พาน ไปแสดงอาการขอโทษแลมโบ้ แลมโบ้ได้พูดเบาๆแต่เสียงเข้าใหม่พูดอะไรอย่างไร
เชิญค่ะ
อย่างนี้นะมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็เสื่อมเสีย
ค่ะ
ลีด้วยแล้วก็พี่ด้วยเพราะเป็นพี่น้องกันต้องต้องรอบคอบ เรื่องอย่างนี้ลีก็รู้ว่าพี่กับลีเป็นยังไงแล้วก็หยอกล้อกันเล่นมาตลอดนะ
ค่ะลีก็
แล้ว
ขอโทษพี่ค่ะ
แล้วก็ถ้าสื่อไหนเอาไปลงอะไรไงลีต้องออกไปช่วยแก้พี่นะแก้ไปให้ข่าว
ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ต้องถ้าสื่อไหนออกไปนะ
ตามความเป็นจริง
อ่าแล้วก็พูดตามความจริงแล้วก็ถ้าสื่อไหนออกไปว่าพี่ลีกล้าออกมาตอบโต้แทนพี่นะ
ค่ะค่ะ ยินดีค่ะเพราะมันเป็นความจริงลีก็ต้องพูดความจริงนะพี่
โอเค โอเค
ค่ะพี่ขอโทษนะคะ
ขอ ทีหลังให้ระมัดระวังนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เอาละครับวันนี้วันนี้ ดรแลมโบ้คุณจุลิพรจะไปที่สน.ดุสิต
ค่ะ
แจ้งความเพิ่มเติมพร้อมกับตั้งโต๊ะแถลงข่าว
อืม ใช่รอเลย
ผมเข้าใจว่าเช้าวันนี้นักข่าวเป็นร้อน
สิบโมงครึ่งใช่ รอเลย รอเลย
เชื่อว่าเช้าวันนี้นักข่าวเป็นร้อยที่สน.ดุสิต
ค่ะ เพราะอยากคุยอยากถามคุณตรงๆกับคุณแลมโบ้มีรายการเราบอกทำไมรายการเราไม่ติดต่อสัมภาษณ์คุณแลมโบ้เราติดต่อแล้วค่ะ
เอาละครับ เราติดต่อ
ติดต่อ
ตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
ทั้งวันเลยนะ
อืม จนเช้านี้
ทั้งวันเลยนะฮะกระทั่งถึงเช้าวันนี้ก็ต่อสายปกติดรแลมโบ้เป็นคนรับสายนักข่าว
ค่ะ
ปรากฏว่าตั้งแต่เมื่อวานกระทั่งถึงเช้าวันนี้ต่อไม่ได้เลย
ยังไม่รับสาย
อ่ะโอเคไม่เป็นไร
อืม ค่ะ